เดี๋ยววันนี้ผมจะ มารีวิวให้ดูนะครับว่า ไฮโวลต์แบบหม้อแปลงนั้นต่อกราวด์ได้จริงๆไหมนะครับ ผมตอกให้แล้วนะครับระบบกราวด์นะครับ ระบบกราวด์ตัวนี้ผมดึงมาจากระบบ เครื่องทำน้ำอุ่นนะ นี่นะครับ ต่อจากระบบกราวด์เครื่องทำน้ำอุ่นผมต่อไว้ข้างหลังนะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องนะครับ มาดูเครื่องตอนนี้ PV ไม่ได้จ่ายเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาให้ดูก่อนแสงมัน เนี่ย ข้อไฟบ้านผมเนี่ยมันจะมาสูงมากนะครับบางวันมา240 VAC ก็มีนะครับ เพราะว่าเสาไฟอยู่ เสาเอาหม้อไฟอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ซึ่งการต่อกาวนั้น มันชัวร์อยู่แล้วว่า ไฟที่ผลิตออกมามันจะวนเข้าไปหาหม้อการไฟฟ้าแน่นอน เพราะว่าห่างกันถ้านับจากผมจุดยืนเนี่ย10 เมตรเอง นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อน ตัวนี้เป็นตัว สลับไฟนะครับ ปกติตัวนี้ ก็ควรจะเป็น ATS นะครับแต่ผมว่า ATS เวลาผมเทสอะไรนะมันยุ่งยากผมก็เลยใช้วิธีสลับเอาอันนี้เมนไฟเข้ามาตรงนี้นะครับ จ่าย เข้ามาให้ ระบบตัวนี้ เป็นไฟ 210V ไฟตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูกันนะครับ235 โวลต์ AC นะครับ จ่าย ผ่านตัวนี้ เข้ามาหาเครื่อง ตัวนี้นะครับแล้วเครื่องมันก็จะเปลี่ยนจาก กริดกูหรือที่เรา รู้จักกันอยู่แล้วนะครับเป็นไฟ DC ไฟ DC ตอนนี้ได้ เท่าไหร่ได้กี่โวลต์338 39 โวลต์นะครับเกือบ340นะครับ ตรงนี้คือ คลื่น ของเครื่องนะครับแบบ หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตัวนี้ ลักษณะคลื่นนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาให้ทีๆดู เป็น sine wave ที่สมบูรณ์นะครับแล้วสะอาดด้วยนะครับ ครับกาว นะ ระบบกราว ไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้ N นะครับ อันนี้ L เห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหมเนี่ย L นะครับ L แล้วก็มาเข้าตรงเบรกเกอร์ที่มาจ่ายให้เครื่องไฮโวลต์อันนี้ N อันนี้ L นะครับ ทีนี้พอออกจากเครื่องนะครับ ออกจากเครื่องมา สายเส้นนี้กราวนะครับกราวที่ผมถ่ายให้ดูแต่ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูกันสดๆเลยนะครับเห็นไหมเส้นนี้มีไฟนะครับ อีกเส้นหนึ่ง ไม่มีนะครับ ไม่มี ทีนี้ช่างบางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเครื่องมือเท่านี้มันจะวัดได้ไหมผมมีเทคนิคที่ง่ายกว่านี้อีกครับเดี๋ยวให้ท่านลองไปใช้ดูนะ ง่ายๆเลยไม่ต้องใช้อะไรครับใช้มิเตอร์เรานี่แหละครับ ถ้าเรา เข้าใจว่ามันคืออะไรเราก็จะวัดได้นะครับง่ายๆนะ เส้นนี้มีไฟใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู เนี่ย เส้นนี้มันมีไฟเห็นไหม เนี่ยออกจากเครื่องครับ 227V นะครับ 227V เราอยากรู้ว่าระบบกราวเราดีไหม เราเอาสายไฟเส้นหนึ่งจับเส้นที่มีไฟนะครับ นะ แล้วก็จิ้มลงดินนะครับลงดินพื้นปูนบ้านผมนี่แหละครับ เนี่ย จิ้มลงอย่างนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ผมจับเส้น N นะครับแล้วผมจิ้มลงดินนะครับมันจะไม่มีไฟมันจะมาเท่านี้นะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเส้นนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นไปจับเส้น L ทีนี้ จับเส้น L นะครับ จับเส้น L นะปลายมิเตอร์ผมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู จิ้มลงดินเลยนะครับจิ้มลงเนี้ยพื้นปูนบ้านเราเนี่ยครับ เห็นไหม นี่คือระบบต่อกาวที่มันสมบูรณ์แล้วนะครับถ้ามันไม่สมบูรณ์หรือว่าค่าโอห์มของสายกาวนั้นมันต่ำเนี่ย ไฟมันจะออกน้อยนะครับมันจะมา180 190 V นะครับ เห็นไหมนี่ผมจิ้มให้ดูเลยนะครับ จิ้มให้ดูเลยนะครับ ครับสายผมมันหลวมนะครับ ปึ๊บ นะครับ 221V เห็นไหมครับนิ่งไหม นะครับ เนี่ย นี่นะครับเดี๋ยววัดให้อีกรอบนะครับ นะครับ นี้สายกาวนะครับ แบบหม้อแปลงนะครับ เทอร์ลอยนะครับต่อกาวได้นะครับต่อเข้าไปเลย จะถามว่าต้องไปปลด N ปลด L ไหมไม่ต้องนะครับ ถ้าผมรีวิวอย่างนี้แล้วใครไม่เชื่อนะครับ มาได้เลยครับ มาที่ร้านมานั่งคุยกันก็ได้นะครับ ก่อนที่ผมจะถอดส่งลูกค้านะครับ ให้รีบมานะครับถ้าจะดู นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันออกชัดเจนเลยนะครับ ออกชัดเจนเลยอันนี้ไม่มีนะครับ มีตัวนี้ เอาแล้วเมนหลัก เรามาดูเมนหลักของเราครับทีนี้ อันนี้ N นะครับ อันนี้ L นะครับ ไม่ระเบิดนะครับ ถ้าทำถูกต้องแล้วต่อถูกต้องนะครับ ไม่ระเบิดแต่ว่า ถ้าเป็นแบบไร้ อ้าวเหยียบหางแมว โอ้ย ถ้าเป็นแบบไร้หม้อแปลงนะครับอย่าไปหาทำนะครับ ผมเห็น ท่านหนึ่งไปทำแล้วนะครับ เพราะว่าที่ท่านทำได้นั้น เพราะว่า สายส่งกับหม้อแปลงของการไฟฟ้านั่นมันห่างกัน แล้วทีนี้ไฟของบ้านท่านมันอาจจะเป็นปลายสายก็ได้นะครับระยะเวลาการตอกเนี่ยเขาจะตอกทุกเสาทุกเสานะครับ การไฟฟ้าน่ะที่จะมีเส้นหนึ่งลงกาวนะครับ เขาจะตอกเส้นกาวทุกเสาทุกเสาทุกเสา แต่ถ้าเราต่อออกจากเสาแล้วเป็น100 เมตรอย่างเงี้ย มันก็เลยลงได้นะครับ บางคนบอกว่าผมก็ลงได้ไอ้แบบธรรมดาเนี่ยก็ ทำไปเลยนะครับ พอสักวันหนึ่งท่านจะรู้เองว่ามันเป็นเพราะอะไร ถึงลงได้มันก็เปลืองไฟนะครับ เพราะว่าไม่ได้ isolate แต่ทีนี้มันใน isolate นะครับ มัน isolate กันมันลงได้เลยนะครับ ตัวนี้แบบไร้หม้อนะครับ ตัวนี้ IoT LCD CPU 2 ตัวนะครับ ระบบตัดต่อแผงนะครับ ตัวนี้ auto ทั้งหมดเครื่องมันขึ้นมือถือได้ด้วยนะครับ เครื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยก็ได้นะครับ ท่านที่มาทางหลังก็ เข้าไปดู ก่อนที่ผมรีวิวตอนแรกนะครับ เนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็นแบบหม้อนะครับหม้อแปลงนะ ไฟนะให้ดู พี่ๆเพื่อนๆดูขึ้นนะครับ นี่ครับ เนี่ยที่จริงมันเป็น50 เฮิร์ตซ์นะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูเห็นไหมครับ50 เฮิร์ตซ์แล้ว duty ของคลื่นไซน์เนี่ย 50% นะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกด แชร์ให้ด้วยนะครับบางท่านรีวิวการต่อกาวตอกอะไรก็ ควรจะรีวิวให้ชัดเจนแล้วเผื่อท่านที่ไม่รู้แล้วมาทำด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพาเขาทำผิดๆถูกๆมันจะไปกระทบคนขายคนอื่นนะครับอย่างเช่นคนอื่นเขาขายไฮโวลต์ธรรมดาเนี่ย คนนั้นทำได้แต่พอดีไปทำเหมือนเขาเนี่ยระเบิดมามันก็ยากคนที่เขา เป็นประกันติดประกันนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับเวลาจะไปทำอะไรตามใครนะครับให้ดูแค่นี้นะครับถ้าท่านใดสนใจหรือมีอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ ค่อยทักมาหลังไมค์นะครับช่วงนี้ก็อาจจะ มีโควิดมาอีกแล้วนะครับก็สู้ๆกันไปใครก็ ที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งว่าผมนะครับ ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ นะครับเครื่องไหนที่มันเป็นที่เคยถ่ายรูปให้ก็จะเอามาใส่ แล้วก็ผ่านแล้วก็ยกออกไปครับส่งไป นะครับ โอเคส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอะไรก็ ทักมาทาง inbox แล้วกันนะครับ ก็คือย้ำว่า high volt แบบไร้หม้อแปลงจะต่อกราวด์ไม่ได้นะครับแล้วก็ high volt แบบ ใช้หม้อแปลงนั้นตอกได้ 1,000% นะครับ แล้วเป็นระบบที่ isolate กันด้วยไม่ว่าเราจะไปใช้เครื่องทำน้ำอุ่นใช้อะไรเนี่ย ก็ได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมแต่งเบรกเกอร์ใหม่อันนี้เดี๋ยวผมจะอัดบัตรเครื่องทำน้ำอุ่นแช่สัก2 ชั่วโมงให้ดู นะครับ เพราะว่าผมเอามา test เนี่ยผมจะใส่เบรกเกอร์เล็กๆก่อนนะครับเผื่อเครื่องมันมีข้อผิดพลาด นะครับจริงๆแล้ว ในส่วนนี้ไม่ต้องต่อเยอะเหมือนผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมทำไว้สำหรับการทดสอบเครื่องนะครับหากเครื่องมีปัญหาอะไรมันต้อง save มันได้ทันทีนะครับจริงๆลูกค้าไปต่อ main เข้ามาแล้วก็ ขาออกจะใส่ ATS หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับเพราะว่าเครื่องมันมีการหน่วงเวลาอยู่แล้วรับรองว่า ATS จะไม่สลับไปสลับมานะครับ มันจะสลับเป็นจริงเป็นจังเท่านั้นนะครับมันจะไม่ปึ๊บปั๊บปึ๊บไปปึ๊บมาอยู่ทั้งวันมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมมาเขียนโปรแกรมเข้าไปเหมือนที่ผม เอาคลิปให้เมื่อเช้านี้นะครับ ก็เข้าไปดูระบบก็เป็นอย่างนั้น นะครับแต่จะให้ผมลองดูว่ามันต่ำมันอะไร มันก็จะทดลองยากนะครับเพราะว่าไฟบ้านเรามันมา220มันนิ่งอยู่แล้วเดี๋ยวผมหาอะไรมาปรับให้ก่อนปรับหลอกให้มันว่าไฟมันเข้ามาน้อยก่อน นะครับแล้วทีนี้ แต่ก่อนผมแจ้งลูกค้าว่าไอ้ PFC มันจะรวมอยู่กับในเครื่องนะครับ พอดีว่า PFC เรา ควรจะแยกดีกว่านะครับก็คือถ้าเวลาส่งให้ลูกค้ามันจะมี1ตู้2ตู้นะครับแยกกันไปนะครับส่วนอันนี้เสียแล้วก็ส่งคืนมาซ่อม หรืออันนี้เสียก็แยกกันไปนะครับมันค่อยจะง่าย แล้วก็ terminal นะครับ terminal นี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมให้ดู เรียกนี่ terminal จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ผมพยายาม ปรับพยายาม ทำให้มันเป็นมาตรฐานขึ้นนะครับนี่มันจะง่ายนะครับแล้วก็เข้าหางปลาแล้วก็ ล็อกเข้าไปเลยนะครับ ล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ ง่ายแล้วตัวนี้ทนได้เกือบ100 แอมป์นะครับมันเป็นน็อตนะครับ PV เข้า2ตัว AC เข้า1คู่ ตัวนี้ถ้าเป็นแบบหม้อแปลงก็จะออกไปหาหม้อแล้วหม้อวนเข้ามานี่อันนี้ก็ AC ออกนะครับ แล้วมันก็จะเป็นบอร์ดที่ผมรีวิวเมื่อเช้านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น terminal นะครับ100 แอมป์นะครับ มันจะมาลงตรงนี้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็บอร์ดนี่แหละที่ผมไลฟ์รีวิวให้เมื่อเช้านี้ครับเรื่องการตัดต่อโค้ดนะครับ ให้อีกรอบลืมแจ้งนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู standby เครื่อง นะ standby เครื่องของตัวนี้นะครับมันกินอยู่ ตอนนี้พัดลมของเครื่องมันทำงานนะครับมันเป็นพัดลม220โวลต์นะครับ มันกินอยู่67แอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะสั่งไม่ให้พัดลมมาทำงานนะ ครับ เดี๋ยวผมจะหลอกเครื่องก่อน เรา ปรุงเนี่ย มันจะมา ปีนอะไร ไป แมวผมชื่อปุ้งนะครับ อีปุ้ง42 42 อยู่คนเดียวด้วยครับวันนี้ น้องฝึกงานเขาหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เราปิดพัดลมมันไว้ก่อน คือจริงๆแล้วอุณหภูมิตรงนี้นะครับมัน ไม่ได้สูงนะ แต่ผมพยายาม เบิร์นเครื่องให้มันทำงานเต็มรูปแบบทุกอันนะครับ เนี่ยที่จริงมันต่ำกว่านี้อีกครับอุณหภูมินะครับ พัดลมมันหยุดแล้วเดี๋ยวเรามาดู standby กันครับ standby เครื่องนะขณะนี้ที่ไฟ200กินอยู่42วัตต์ครับ42วัตต์คือ standby เครื่องนะครับ standby เครื่องเมื่อ ผมต่อระบบกราวด์อะไรเข้าไปแล้วนะครับแล้วพัดลมไม่ทำงาน นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะครับ ครับ ดำหม้อแปลง ขาว ไฮโวลต์ไล่หม้อ ดำถัดนั่น PFC นะครับ ถัดไปนั่นก็ ชุดหม้อและเครื่องครัวนะครับ โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ